มุมแดงสตาร์บอยเดมอนเก้าแปดพบกับมดคำขมเหลาจากกัมพูชาครับ
ตำแหน่งผู้จัดการของบริษัทโซโลประเทศไทยจำกัดครับ
เอ้าแหมเจอหมัด
ฟันคู่ต่อสู้จากอาร์เจนตินานั้นกลัวก็กลัวนะครับอยากดูก็อยากดูครับ บอกว่าดูแล้วสนุกแล้วก็ตื่นเต้นครับ มาแล้วมาแล้วเพลงเข่าของสตาร์บอยสตาร์บอยพัวนัวพัวพันไปเรื่อย
สตาร์บอย
สุดยอดครับคุณมารุตสุดยอดลูกคมเดินเอาคืนเลยครับไม่ไอ้โดนสองแล้ว
เข้าไป
บีบหัวใจจริงๆครับจิ้มทอง
อ้าวอ้าวมีถอยครับ
จิ้มทองอ้าว
เหมือนกันครับมดคำขมเหลาครับอ้าวฟันศอกเข้าไปยังไม่โดนครับสตาร์บอยตอนนี้ วงในครับวงในตีอย่างเดียว
อ้าวครับไม่ไม่มีช่องไฟให้ฟันศอกนะครับ
ตีอย่างเดียว
อ้าวครับอาชีพของสตาร์บอยอยู่แล้วครับ รับจ้างตีเข่าทั่วราชอาณาจักรครับ
โอ้ผ่านยกแรกครับสนุกจริงๆครับพักกันสักครู่ครับ
อ้าวครับว่ากันต่อครับ จิ้มทองอุ้ยต้องระวังครับคำขมเหลานั้นรอจะฟันซ้ายอยู่แล้วครับ อ้าวครับสับอีกแล้ว
เอาละครับติดในได้ครับตีแล้วครับสตาร์บอยตีไม่เลี้ยงตีเข้าไปครับทั้งซ้ายทั้งขวาหมดมี
คุณคุณธรรมศักดิ์อีกครั้งหนึ่งครับ นั่งอยู่หลังผู้บรรยายบิดไปบิดมาแล้วบิดไปบิดมาแล้วครับ
โอ้โห วางแข้งขวาเอาเข็นไป โอ้ย เกาะได้อีกแล้วเสียบโอ้โหโดนเข้าไปนี่ตัวอ่อนตัวงอไปเหมือนกันครับ
มีศอกเจ้ากันไปโอ้ยแหลกศอกซ้ายครับเสียวไส้ครับ
โอ้กว่าจะถึงตัวครับดูครับถึงตัวแล้วเสียบเข้าไปตีเข้าไปครับสตาร์บอย แม่ตอนนี้ครับไม่ยอมปะทะแล้วครับหมดคำครับอ้าวบินอีกแล้ว
เฮ้ ยเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับสตาร์บอยหรือเปล่าครับทีวีช่องแปดครับ กรรมการตีระฆังยังนั่งดีอยู่นะ จากมุมหนึ่งมามุมหนึ่งครับ เอส โอ แอล โอ ครับสร้างความกระหึ่มให้กับช่องแปดครับตีไปเรื่อยตี
หมดยกครับ วางแข้งซ้ายโอ้ย
โอ้ ยเตะเข้ายอดหน้าครับสตาร์บอย แม่ทีนะครับแต่ว่านักมวยเสมอกันครับ
เอาหวดกันต่อแล้วครับสามนาทีอ้าวลูกนี้ครับตอนนี้ครับมดมาออกลูกฝีมืออ้าวดักหมัดซ้ายครับได้หมัดหนึ่ง เอ้าเข้ามาครับต่อครับเสียบครับวงใน โอ้ยังตีไม่ได้ครับตี มดคำขมเหลาก็พยายามจะโอ้ยดูครับเข่าของมดคำขมเหลาก็มี
ห้ามใส่เกียร์ถอยหลังครับ เวทีของการต่อสู้อ้าวพลิกล้มลงไปครับกันไปตกเวทีแตกครับ ศอกหักคู่ต่อสู้หล่นหลับ ร่วมเชียร์ครับส่งใจเชียร์
โอ้โหลูกนี้ครับเสียบได้ในเนื้อ เอาบิดล้มลงไป ลูกนี้ครับจิ้มหมัดขวาแล้วก็วางแข้งขวาเกี่ยวไว้แล้วก็ดันทางด้านซาบอยล้มไปแม่ชาร์จนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะนักมวยต้องแข็งแรงแล้วครับผู้บรรยายวันไหนพักผ่อนน้อยนี่ลมจับเหมือนกันครับคุณมารุตครับ
นี่ครับแข้งขวาครับอัดเข้าไปบริเวณลำตัวมดมดมีคืน โอ้โหแข้งขวานี่ครับเข้าร่องเต็มๆแล้วก็มดครับพยายามจะหัก
โอ้โหบรรยากาศช่วงดูภาพ super slow ภาพช้าช้าชัดนี่อึกกระทึกไปหมดครับหักลูกนี้ครับโอ้โห ยกที่เจ็ดของสตาร์บอยยกที่ห้าของมดคำขมเหลาครับ แม่ ใครจะเป็นแชมป์ไม่
For the winner of our four-man tournament this evening from the red corner, Thailand, Starboy Diamond ninety-eight.